ชอบประเด็นใหม่นะมาเอาเนาะคลิปนี้ลบทีมเนาะลบทีม
สวัสดีพี่น้องที่ทุกทางทุกหม่องสมบอน
โอเค
เมื่อเสิร์ชเจอคือเก่าพี่น้อง มือกันน้องเอียงมาพี่น้อง
สบายดีปะลุง
น้องเนี่ย
ดีดี
ว่าพี่พี่น้องขอโทษละลายสาวเอียงเนาะ
อ้าวยังมาเอียงอยู่
บ่ได้ซื้อเอียงได้ปะลุง
สิสิยังใช่บอกมา
เยี่ยมเยี่ยมเหมือนเยี่ยม
ซื้อเอียงได้ปะลุงเลย
เขาจะไปสื่อสายไปสื่อสาย
ปักซอง
ไปซื้อปากซองปุ๊ ไปซื้ออยู่ปากซองปุ๊ ปา
ปาโท
น้องมดพี่น้อง
เรียกปักซอกคนนะ
อาน้ำมัดคือบ่ไป
ไป
สวัสดีปะลูก
น้ำมักรอได้พี่น้องเอ้ยรอรอได้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมกดติดตามฝากช่องแม่น้องเยี่ยม
ผักสมาลาย
ติดตามช่องน้องเยี่ยมแม่เด้อปะลุง
เยี่ยมพี่น้อง
อย่าลืมตัวอย่าลืมครับ
พุ่นนี้บ่ผักซ่องเลย
นะ
ผักซ่องว่า
เบิ่งช่องน้องเยี่ยมหลายๆ น้องเยี่ยมจังสิได้
แมน
จ่ายค่าโทรศัพท์
อืม เมื่อฮะก็มาแต่เฮือนดีนะพี่น้องประสงสกาครับ ไปฮักก็บ่ได้กินนะพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่มักกินเนาะ
โอ้จะคือปิ่นกล้องลงหลุมกูจะจอยโอ้ยปิ่นกล้องลงหลุมโม
เอา
เป็นกล้องค่ะใส่อันนี้
ปัด ปัดผู้ชายเนี่ยเฉย
แล้วก็มาพี่น้องเนาะป้าคนประสบการณ์น่ะหลายหลายพี่น้องบ่เคยเห็นเนาะ
อยู่ใส่
ไปส่งสการนี่ค่ะ
อยู่บ้านศิวิไลจ้า
เออมึงไปส่งสการมาบ่
เมื่อนี้
แม่น
<coughs> มึงไปกับไผ
เจ๊เก้าเหล่า หลักสตุก
อืม
คิวคิวจักไปพี่น้องแดดแดด คนน่ะหลายหลายคนน่ะ
ก็แน่นจะใส่เลย
อันนั้นหน้าบ่
นะไปตอบคอมเมนต์เจ้านี่ โอ้ คือกระจายกระจะเละ
เมื่อมันจะออกมึงบ่เมื่อนี่กูซื้อแล้วได้นี่
อ่า
เมื่อไหร่บ่
เมื่อเหล็กเมื่อนั้น
<laughs>
อยู่ ยอยำได้กับแม่กิน
เป็นตาเพิ่นสิตกนะพี่น้องเนาะ น้ำบ่ได้มาทางบ่น้ำวัด
เอาหัวขูดนั่น แน่น
อืม
หัวขูดนั่นมันจะม่วน
มันเป็นอะไร
อ้าวขูดเอารางวัลให้เด้
เขาขายใบได้ไหมป่ะเนี่ย เขาบอกเคยลง
มาวัดน่าน่าจะยิ้มพี่น้องเอ้ย
ยิ้มกับหัวอย่างเดียวไปลง
ยิ้มดังเดียวบ่ น้ำวัดวันมานะชื่อน้ำปอง
เอา
เดี๋ยวมาดูเว้ย
เดี๋ยวเรียกลาวเดี๋ยวเรียกลาวเด้อ
นี่งามงามงาม <laughs> เห็นแต่แค่โอ้ย
<laughs> ยิ้มงามไหมเนาะ
เห็นว่าให้ยิ้มอย่างนี้เหรอเห็นเห็นว่าก็ได้
อ้าวมึงบ่ไปมึงบ่ได้ไปถ่ายภาษาน่ะนะ
ไป
งานศพนะ
บ่หวานไปถ่าย
ฮะ
<laughs> คนหลายอะไรอู้
บ้านถ่ายแล้วของตัวเองว่าบ่ฮู้เรื่อง
<laughs>
จะไปยังบวกบวกบวกอยู่
มหามหาถ่ายพี่น้องเอ้ยคนหลายนะโอ้ยติดตามคนตาย คือเสีย ปลาเสียสนั่นเนาะ
ไปซุ
ฮ้อนฮ้อน
เด็ก
บอกเมื่อ เจอยังนะ
เอาให้สะจอยถ่ายคลิปก่อน
อืม
มันแรกก่อน
ห้าสามประเทศอะไรประชันนะ
พี่เอาของมาให้ร้านพี่
ไปน้องเทนพี่น้อง
จอยมันยังมีชีวิตอยู่อยู่บ่คือเสียงแหบว่าอีก สวัสดีพี่น้องได้ยำมาฝากร้านทราย
อื้อหือน้ำมัด
ยำปลาหมึก
น้ำปลาหมึกพี่น้อง
ร้านทราย
ด้านซ้ายคนหล่อวะ
เงินสายคนหล่อลงขีบขยันลงขีบเวลา
แมนน้ำมัด
ขา
ร้านทรายบอกว่าตะกี้นะลงสองขีดบัดนี้อ้ามาบอกว่าลงสาม
อืม
ลงมือละสามขีดคันมันถ่ายได้นะลงโลด
ยอดเรียนเขาก็เลยขึ้นว่าซั่นเออมึงหาก็ฮู้บ่ว่า
เออ
น้องเยี่ยมกาฮัดไปถ่ายเอาหมู่เขานำน้อง
น้องเวิร์ก
เวิร์ก
แมนเออน้องเอียงครับ
อืม
บัดมีรายได้รายจ่ายกะ
ส่วน มันมีรายได้การแบ่งให้หมู่ใส่น้ำ
อืม
แมน
ของ น้องเวิร์กนะกับบ่มีเนาะ
น้องเวิร์กน้องเวิร์กก็บ่มี
ไปหาที่สี่ไปหาไปหาน้ำกันพี่น้องโอ้ย
อืม
หาแท็กซี่ไป
อาหารนำกันเนาะ
ขี่รถจักรไปหานำกันมันก็ดีเลย
อืม
จะได้
หาถูกหายาก
จะได้ส่ง
อืม
ไปทำการปกตินะมีแต่เวิร์กนะบอหมู่นะ
เวิร์กนี่
จะ
ลูกสาว
มันน้องเอียจะคนหมู่นะ
อืม
เวิร์กในลูกอา
สายแดก
อืม ถ่ายไปเรื่อยๆไปถ่ายเก่งแล้วก็เข้ายังเหตุการซื้อโทรศัพท์มาวันนี้
อืม
มีแต่ป้าแล้วว่าอยากให้ลูกเพิ่นเฮ็ด
เออป้าจ้ะ
ติดตามแล้วน้องเยี่ยมขอบคุณค่ะ
อยากให้เหตุการณ์ ถ่ายเยี่ยม ผ่านไปก่อน
ขอบคุณค่ะน้องเอียง
ได้เงินก่อน อยากเหตุกันมาอยู่น้ำกันมาสอยกันถ่ายคลิป
ค่ะ
แม่นะ
ญาติแต่หนิงกันอะไรที่เพิ่นนะ
ขอบคุณจ้าขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ตอบแล้ว
พระเอกนางเอกช่องมาแล้วจ้าขอเขียนมา
ใส่หูผูกไหมทำก็ที่
เออขึ้นหน้าปกด้วยเนี่ย
ถ้าไหวให้แรงหูผูนะ
สู้ๆจ้าน้องเยี่ยมกดไลค์ให้นะขอบคุณค่ะ
ให้หัวใจพ่อ
นี่แต่ขอบคุณค่ะ อันเอียงตอบพี่นะผมดูฮะ
อยู่เหียนไปอยู่ซื่อๆเบ้อ
ดื้อดื้อดื้อเอียงนะ
เยี่ยงมีแห้งอะไรกันเนาะมึงนี่มึงเลย
เอียงเอียงเบิ้มคือเธอเอียงเบิ้มว่าผู้พี่น้องผู้
กระเพาะอีจอย อืม
คนพยุดผู้ผู้ผู้นั่นเธอตีผู้
บอกกระเทยเฮือนมึงน่ะแล้วหรอบอก
นั่นแต่สาบจ้า
มึงสร้างให้เกาะ
จ้างพอสตุก กับหมามาสองคนเออนั่นมันต่อคุณนะจ้า
ก็มันแสบนะ
เออดื้อดื้อพี่น้อง
จ้างพวกไอ้ซุกบ่
เออ
กับผาย
มาสองคน
เออ
แล้วเลย
ฮัก
ร้านได้จ้างนะจักล้าน
มาเยอะนะเดี๋ยว
ก็ฮักกับหมูฮูเนาะพี่น้องเนาะ
พอมาเลยนะอีซี่นะ
ฮักกับหมูฮู
ย่างถ้ากลับมา
เออไว้ให้เรากิน
เออ
ไปมึงได้จักหน้าที่เลยจอย
ฮักกันหกหกนาทีจ้า <laughs>
อีบ้านก็คือเมื่อกับบ่ได้มือเฮือพี่น้องเอ๋ย
น่าโพดเกินเนอะ
สองนาทีพอเด้ออ่ะฝากอีกมั้งมักฝากกดติดตามอีกแล้ว
น้องมดค่ะมดคนหล่อ
ฝากไม่ใช่
ติดตามช่องน้องเยี่ยมในเด้อป่าลุง
พี่น้อง อืม
เออฟังน้องมอสต่อ
ก็ใส่น้องมดแม่
ช่องน้องมอดพร้อมป่าลุง
อืม
อืม
คุณมดน่ารักจ้า
คุณมอสคนน่ะ
หาว่าบ่เป็นนะพี่น้อง
เออกูก็ได้ว่ามึงลืมมันแหละ
ฮะ
ที่มากมันนะกูก็ได้ว่ามึงลืมมันแหละดอก
ตาเพิ่นสิตกซะว่า
เข่ากระซุกเบ่เลยพี่น้องเอ้ยไปเกี่ยวเข่าแหละ
แม่งข้าก็สิสุกเบิดแล้ว <coughs> เออเฮ้ยมื้อเช้าเองเองเห็นรถปั่นข้าวได้รถเกี่ยวข้าว
โหลด โหลดเกี่ยวข้าว
อืมรถเกี่ยวข้าวพูนขึ้นเทิงบ่ได้แต่พี่เกี่ยวของไผบ่ฮู้
โหลดโหลดปันข้าว ใครจ้างเขาก็ลงเบ่แหละ
เรียกเลย โอ้สามแล้วเฮือนมึงนะ
นั่นแหละเนาะ ฮะ
ยังจะสาบ
น่าจะทราบ
กูจะไปไก่มึงสามแต่มึงอยู่สาม
ทราบจ้า
ยังบ่มีเวลาดอก
มึงมีเวลาสับ
แม่นเออ
หากเว้าเทิงนา
ให้
โอ้จะเรามากะยากเกี่ยวข้าวเนาะ
รอเก็บเวลามาจัดการก่อน
แม่แม่ ตัวนั้นเขายากเกี่ยวข้าวเนาะเออมีเวลาไปเนาะ
กูเลี้ยวเห็นนั่นเนี่ยเนี่ย
เออ
คิวจะละโหว่ามันขาดฉันนะว่าสามเรียบร้อยละ
ชาตอนบ่ได้ขึ้นบ่ดอกส
เยี่ยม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 
ตะนางเด้ สตัน เอฟ ซี ว่าอ้าวถ้าเจ้าคือเฮ็ดแบบนี้ว่าซั่นมันก็ผลพาคือเก่าแล้ว
เฟซก็ตามมาแล้วเฟซนั่น เขาเจ้าทักมานะแชทมากันเฮาบ่เออเฮาบ่ว่างคุยก็บอกเพิ่น
มีแต่ผู้เดียวเลยผู้จักผู้ใดโทรมาโทรมาแบบว่ามีตรงมีตีใส่มืออย่างเดียว
อืม อืมมัน
ผู้เก่าเพราะว่า
กดใจอย่างเดียวอะ
นี่ว่าให้ว่า
ต่างประเทศก็
เออ
ก็ให้หัวใจ
น้ำมัดกดหัวใจจ้า
แต่ที่มือเห็นยังหลายอย่าง เขาก็เงียบ
นี่ว่า
<laughs> แล้ว
นี่ว่ากูน่ะมีแต่กด หัวใจอย่างเดียว
กูเขียนไม่เป็นจบไหม
เขียนไม่เป็นจ้า
บีน้องมอดโลด
นี่พี่น้องฮักก็สิไปเข้าโรงเรียนใหม่เนาะ
โอ้ยบซ้อนนะพี่น้องก็จะปวดหัว ต้นกระเทยเถา
พี่น้อง
แม่
เฮาว่าเฮาสิให้กระเทยน่ะไปเรียนหนังสือนำเด็กน้อย
อืม
ไปเรียนกับอันน้องมินนี่ว่ะ
อืม
ไปบ่เฮ้ย
ไปไปไปพี่น้องเอ้ย
ให้ไปสอนมันนั่นแหละให้มันเขียนอ่านอ่านได้เขียนออก
แม่น
ยามมื้อเช้าไอ้ตกมาสู่น้ำมันไม่หนีไป
อืม
นางปึกปึกนะนางเออ
มาเริ่มเฮียนหลังพาร้านมา
สุดๆเฮียนบ่สุดๆเฮียน
แม่ว่า
เจ้าก็ต้องได้ไปยอมผมกลับอีกแล้วนะ
เอาพันธุ์พี่น้อง
เออมันก็สิฮู้บ่ว่านางปึก
แม่น
อืม
ปึกขนาดพี่น้องเอ้ยเออ
แล้วก็ตามกลมตึง
ตัวหนังสือตามตา นั่นแหละคนบ่เรียนเนาะ
น้องเยี่ยมบ่ได้ปึกเด้อพอตอบคอมเมนต์ได้ดิเด้อ
เฮาก็กดใจอย่างอย่างเดียวเนาะ
ก็ได้จ่อยเธอหัวโปก
อืม
โกรธใจ
เฮาก็เสิร์ชพี่น้องก็กดใจอย่างเดียว
ถ้าจอยขยันจังเลยโกรธใจ ขอบคุณมากๆ
แม่นอ่าเนาะมื้ออากาศดีเนาะ
ก็ดี
พอแล้ว
อย่างที่เลย
พอแล้วซะจ่อย
หาอากาศที่นะ
พอโอ้ย
อันน้องมอสน้องเยี่ยมฝากโซ่ลูกหลานคนที่จบคลิป
อ่ะปะปะ
ฝากติดตามช่องน้องเยี่ยมในอยเด้อปะ
เอาไว้
เอฟซีสาว
ลุง
น้องมอส
จ่อย
ติดตามซ่องน้องเยี่ยมและซ่องน้องมอสในเด้อปะลุง
เอ
อืม
อ
เอ้า
ไปแล้วเด้อพี่น้อง
พบกันใหม่คลิปหน้า
ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่า
แม่น้องเทนนำ
แม่น้องเทนฟังเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย